IMF ออกมาเตือนได้จังหวะของเขาแล้วนะฮะว่าสารพัดสงครามเลยสงครามภาษีโลกสงครามการค้าโลกความตึงเครียดทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้เกิดภาวะตลาดหุ้น crash พังทลายครั้งใหญ่ และนั่นหมายความว่าเตือนนะฮะให้สถาบันการเงินเนี่ยนะฮะมีทุนให้หนาพอมีเงินสภาพคล่องให้หนาพอที่จะแก้ปัญหาการพัง ล้มหรือเสียหายของตลาดหุ้น เนื่องจากสงครามภาษีและสงครามการค้า เรื่องนี้ครับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF นะครับได้พิมพ์เกี่ยวกับเรื่องของรายงานเสถียรภาพการเงินโลกมันเป็นรายงานที่เรียกกันว่า Global Financial Stability Report นะครับซึ่งเดี๋ยวจะเปิดเผยในวันที่ 21 เมษายนแต่ว่าอันนี้เป็นน้ำจิ้มออกมาก่อนโอ้แค่น้ำจิ้มนี่ก็ตกใจแล้วฮะรายงานฉบับนี้ IMF บอกเลยนะครับว่าไอ้เจ้าปัจจัยตอนนี้ที่น่ากังวลที่สุดคือความเสี่ยงด้านปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ นะถ้าพูดให้เป็นภาษาชาวบ้านเข้าใจนะก็คือว่าความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นจากความขัดแย้งของหลายๆประเทศที่อยู่ในแต่ละพื้นที่ของโลกเนี่ยนะครับซึ่งในนั้น IMF เขาใส่คำว่าความตึงเครียดทางการค้าเข้าไปด้วยรวมอยู่ในไอ้เจ้าปัจจัยเสี่ยงตัวนี้นะฮะเขาบอกว่าตรงนี้เองเนี่ยนะฮะมันจะนำไปสู่การปรับฐานครั้งใหญ่ของราคาหุ้น ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะเอาแบบเข้าใจง่ายๆก็คือมันจะนำไปสู่อะไรฮะตลาดหุ้นจะมีปัญหาครั้งใหญ่โดยเฉพาะจะเกิดการเทขายของตลาดหุ้นอย่างหนัก แต่เขาไม่ได้บอกว่าเวลาไหนนะฮะหรือว่าเมื่อไหร่จะถึงนะครับดังนั้นด้วยปัจจัยความเสี่ยงเนี่ยมันจะทำให้เกิดตลาดหุ้นเนี่ยครับเกิดการเสียหายครั้งใหญ่ และมันจะนำไปสู่ความปั่นป่วนและผันผวนอย่างมากๆในตลาดหุ้นซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าตลาดหุ้นที่ไหนนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยมองไม่ยากคงหมายถึงตลาดหุ้นอเมริกาและตลาดหุ้นทั่วโลกขนาดใหญ่ๆด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เองถ้าหากว่าเกิดขึ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นทั้งความเสี่ยงใหญ่โตมากและกลายเป็นปัจจัยคุกคามเสถียรภาพและความมั่นคงการเงินของโลกโอ้โห IMF เตือนแรงนะฮะและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ เขาก็พยายามแกะนะครับว่าพอพูดถึงว่าปัจจัยเสี่ยงความเสี่ยงเนี่ยมันต้องมีเหตุการณ์ที่แบบระบุได้ชัดเจนครับว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นและความเสี่ยงนี้มันจะตามมาจนกลายเป็นทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยเสียหายครั้งใหญ่เนี่ยนะครับ IMF บอกอย่างนี้ครับว่าความเสี่ยงตัวนี้ประกอบไปด้วยอะไรรู้ไหมฮะ1ความขัดแย้ง2สงครามนะฮะ3การโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายซึ่งพักหลังๆนี้ก็น้อยนะและมันก็ตีจำกัดวงแคบมากอย่างในตรงตะวันออกกลางหรือว่าอิสราเอลกันเนี่ยนะฮะต่อมาการใช้จ่ายด้านกลาโหมที่เพิ่มสูงขึ้นอันนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงนะฮะเพราะพักหลังๆเนี่ยความไม่แน่นอนและความมีปัญหากันทั่วโลกเนี่ยหลายประเทศเพิ่มงบกลาโหมกันแบบน่ากลัวเลยนะฮะต่อมาความขัดแย้งทางการค้าไอ้ทั้งหมดเนี่ยแหละครับเรียกว่ามันเป็นสัญญาณที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในความเสี่ยงพวกนี้ตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมาก็ 3 ปีเข้าไปแล้วนะครับขณะเดียวกันรายงานชุดนี้เนี่ยที่จะออกมาเป็นรายละเอียดใน 21 เมษายนเนี่ยนะฮะ ในบล็อก นี่เป็นสื่อโซเชียลมีเดียของทางด้าน IMF จริงๆบล็อกนี่เป็นสื่อโซเชียลทั่วไปนะครับแต่ว่า IMF เขาก็จะมีบล็อกของเขาที่พูดถึงเรื่องของประเด็นนี้ในบล็อกของ IMF เนี่ยเขาพูดต่อนะฮะเขาเรียกร้องให้บรรดาสถาบันการเงินเนี่ยรักษาเงินทุนของธนาคารของตัวเอง แล้วก็รักษาสภาพคล่องเงินทุนหมุนเวียนของธนาคารตัวเองด้วยนะครับเพื่ออะไรทราบไหมฮะ เพื่อที่จะจัดการกับปัญหาตรงนี้ถ้ามันเกิดขึ้นมาไม่วันใดก็วันหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงที่สูงมากจนทำให้ตลาดหุ้นนั้นเกิดเสียหายครั้งใหญ่นะครับและที่สำคัญก็คือรับมือกับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับปัญหาตรงนี้ที่มันจะขยายความขัดแย้งต่อไปในโลกใบนี้อีกเป็นระยะเวลานานด้วยนะครับ IMF เรียกร้องต่อไปเลยว่าให้แต่ละสถาบันการเงินหรือธนาคารไม่ว่าจะอยู่ในไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ทำบทวิเคราะห์ทดสอบความแข็งแกร่งของธุรกิจธนาคารตัวเองด้วยโอ้โห ครับรวมไปถึงทำบทวิเคราะห์ ด้านอื่นๆด้วยนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ย สถาบันการเงินหรือธุรกิจธนาคารของคุณเนี่ยรับมือกับปัจจัยการที่จะเกิดความเสี่ยงครั้งใหญ่จนทำให้ตลาดหุ้นนั้นเสียหายครั้งใหญ่หรือไม่นะครับ เขาในเชิงตัวเลข IMF ก็ทำ IMF บอกอย่างนี้เลยครับว่าไอ้เจ้าความเสี่ยงทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตที่มันรุนแรงนะครับเช่นสงครามหรือการก่อการร้ายเนี่ยนะฮะจะทำให้ราคาหุ้นเฉลี่ยนะฮะเดือนหนึ่งจะลงประมาณ 1% ทั่วโลก เขาเฉลี่ยทั่วโลกนะฮะบางคนฟังแล้วบอกโอ้คุณบัญชาหุ้นตกแค่ 1% เองแต่อันนี้คือเฉลี่ย 1% ของตลาดหุ้นทั่วโลกนะไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นใดหุ้นหนึ่งนะฮะนี่คือกรณีการเกิดสงครามหรือก่อการร้ายจะทำให้ราคาหุ้นเฉลี่ยทั่วโลกตกเดือนละ 1% นะครับและในกรณีที่แรงที่สุดอันนี้จะเกิดขึ้นกับพวกตลาดหุ้นเกิดใหม่ไม่ใช่ตลาดหุ้นในประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับในตลาดหุ้นเกิดใหม่เนี่ยจะทำให้ราคาหุ้นในประเทศต่างๆที่อยู่ในกลุ่มประเทศเกิดใหม่เนี่ยเฉลี่ยตกเดือนละ 2.5% ขึ้นไป ท่านผู้ชมเอาไปคูณกันเลยครับ หนักนะฮะไม่ใช่ไม่หนักนะครับคือปกติเนี่ย 2% กว่าๆของดัชนีหุ้นดาวโจนส์นี้เท่าไหร่รู้ไหมฮะ 300-400 จุดแล้วนะครับถ้า 3% เนี่ยร่วมๆเฉียดพันจุดแล้วนะฮะต่อมาฮะ IMF บอกเลยฮะความขัดแย้งด้านทหารนานาชาติเช่นกรณีล่าสุดที่เกิดมานี่จะเข้าปีที่4แล้วก็คือยูเครนกับรัสเซียที่ซัดกันนัวเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเนี่ยคือเหตุการณ์ที่ยืนยันได้ชัดเจนครับว่ากระทบกับเศรษฐกิจโลกกระทบกับตลาดทุนกระทบกับตลาดหุ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยนะฮะเสียหายไปถึงเดือนละกว่า -5% สูงกว่า2เท่าเมื่อเทียบกับปัญหาความขัดแย้งคู่อื่นๆในโลกใบนี้ เนี่ยเขาบอกงี้เลยว่าคู่ยูเครนรัสเซียเนี่ยที่ปฏิบัติการสงครามกันมาและยึดแผ่นดินกันข้ามไปข้ามมากันเนี่ย มาเกือบจะ4ปีแล้วเนี่ยเป็นกรณีที่ทำให้การลงทุน หดหายไปถึงเฉลี่ยเดือนละกว่า 5% สูงกว่า2เท่าเมื่อเทียบกับคู่ขัดแย้งอื่นๆซึ่งอาจจะเป็นกรณีของอิสราเอลกับฮามาสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับดังนั้นเราต้อง ดูในรายละเอียดกับรายงานฉบับนี้เลยฮะซึ่งเขาจะเปิดเผยในวันที่ 21 เมษายนนี้นะฮะเชื่อว่ามีรายละเอียดเจาะลึกแน่เลยครับว่าตลาดหุ้นที่ไหนอะไรยังไงจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับอย่าลืมนะฮะถามผู้ชมไปแล้วนะฮะ 6,000 ขอโทษ 60,000 6ทองคำนะ 60,000 บาทต่อบาททองคำกลางปีนี้หรือสิ้นปีนี้ถ้าใครคิดว่ากลางปีนี้พิมพ์กลางปีฮะถ้าคิดว่าสิ้นปีนี้พิมพ์สิ้นปีมาเลยนะครับ